คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่ตลาดซิเคด้าที่นี่ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ใครมาที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ต้องมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีการขายของขายของกิน ขายอาหาร ขายของ มากมายหลายอย่างเลย รวมทั้งมีศิลปินที่มาเปิดเขาเรียกว่าเหมือนเปิดหมวกเล่นดนตรีกันที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ และจุดแรกที่เราต้องหยุดฟังก็คือการบรรเลงเพลงจากอิเล็กโทนนะคะ อันนี้เป็นการหารายได้เพื่อนำไปช่วยเหลือมูลนิธิ อันนี้มีความไพเราะมากแล้วเราก็หยุดอยู่จุดตรงนี้นานหลายนาทีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งนะคะที่ จากข้อมูลที่เขียนติดไว้ก็คือรายได้มอบให้สิริราชมูลนิธินะคะ เราก็ได้ทำบุญกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าวงอื่นๆจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
นี่คืออะไร
เขาเรียกว่าเอาเหมือนเอาขวดมาเรียงต่อกันนะคะ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อมันจะตั้งได้อะแต่ว่าตั้งได้ อันนี้คือต้องใช้สมาธิพอสมควรดูน้องเขาตั้งดูน้อง หลังจากฟังเพลงแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ การที่เรามายืนดูน้องใช้สมาธิในการตั้งขวดค่ะ เจ๋งมากน้องบอกว่าน้องฝึกตามงานวัดนะคะ เจ๋งมาก แต่ว่าวันไหนที่มีลมหรือว่ามีฝนก็ตั้งไม่ได้
เห็นแล้วเป็นไงบ้างสุดยอดไหม
ทึ่งในความสามารถของน้องที่มีความตั้งใจนะคะ เมื่อกี้มีคนถามว่าหนูฝึกนานไหมลูกเขาบอกว่า
อ่า
ไม่นานครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ แต่ว่าของอย่างนี้มันต้องใช้สมาธิสูง
อ่า
แล้ว ไม่มีใครฝึกให้น้องนะคะ
โอเค
ไปดูจากงานวัดแล้วก็เอามาฝึกเอง
อ๋อ ยากเหมือนกันนะ
ใช่ เดี๋ยวเราดูอย่างอื่นซิว่ามีอะไรน่าสนใจ ในตลาดซิคาด้าแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งเพราะว่ามีสินค้ามากมายให้เราได้จับจ่ายซื้อหา เป็นของที่ระลึกกลับไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือ แว่นตาที่ทำจากไม้นะคะ รวมทั้งการวาดภาพลายกราฟิก หรือว่าลวดลายต่างๆ ลงบนเสื้อเพื่อนำไปสวมใส่นะคะ ที่นี่นอกจากจะมีการวาดภาพลงบนเสื้อแล้ว ก็ยังมีการวาดภาพลงบนกระดาษ แล้วก็เอาไปติดไว้เพื่อเป็นที่ระลึกว่าเคยมาที่หัวหินแล้วนะคะ เพราะว่าจากภาพเนี่ยก็จะเป็นการวาดลวดลายหรือว่าบรรยากาศของทะเลบ้างธรรมชาติบ้างในเมืองหัวหินนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการวาดภาพล้อเลียนลงบนเสื้อด้วยนะคะ จากการที่เราไปยืนสังเกตการอยู่มีน้องผู้ชายคนนึงเข้าไปนั่งให้พี่เขาวาดค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูกันนะคะ ว่าภาพออกมาจะเหมือนน้องคนนี้หรือเปล่าค่ะ นอกจากนั้นแล้ววาดภาพเสร็จแล้วก็ต้องเอาไดร์เป่าผมมาเป่านะคะ เพื่อให้ภาพแห้ง แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลย แค่ประมาณ 300ถึง400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใกล้เสร็จแล้วเหมือนไหมคะคุณผู้ชม นอกจากนั้นยังมีไฮไลท์ของน้องหมา 2 ตัวนี้ค่ะ ที่ตัวหนึ่งนั่งอยู่ในตะกร้าอีกตัวหนึ่งก็เข็นนะคะ ตอนที่เราพบน้องทั้ง2ตัวเนี่ยก็เหนื่อยกันแล้ว แล้วเราก็ไปหยุดกันที่เคสไม้สักนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการตัดไม้มาทำเคสมือถือ แต่ว่าเราต้องการที่จะนำเสนอเทคโนโลยีในการมาทำเคสมือถือนะคะ หลังจากนี้นี่ออกมาแล้วผลงานเป็นยังไงเป็นลายก้านะคะ เป็นลวดลายตามที่เราต้องการค่ะคุณผู้ชม สำหรับคราวหน้านะคะ ออยจะพาไปเที่ยวไปกินไปช็อปที่ไหน ติดตามกันได้ในแฟนเพจนะคะ ครัวโบราณจ้า